ตอนเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าพี่อยากเป็นหมา อยากเข้าใจหมา อยากคุยกับหมา และพี่ไม่เคยเลยสักครั้ง ที่อยากให้มันเป็นคนและเข้าใจเรา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง คุณรักสุนัขของคุณแบบไหนนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เราขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปนานเลยนะคะทำไมเราถึงจะมาพูดถึงหัวข้อว่าคุณรักสุนัขแบบไหนนะคะ หรือว่ารักหมาแบบไหนนั่นแหละ เป็นเพราะว่าเนี่ยมีคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ ที่มาถามพี่นะคะ พี่คะ การฝึกแบบของพี่เนี่ยมันเป็น positive หรือว่า negative คะ หรือว่า เราฝึกโดยการใช้ขนมได้ไหม เราฝึกโดยการใช้ clicker ได้ไหม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ clicker เป็นยังไงนะ ก็คือเป็นแบบเหมือนกับที่กดกรึกนึงแล้วก็จะเป็นหมาก็จะทำตามคำสั่งนะคะ คือไม่ว่าจะฝึกโดยใช้เทคนิคอะไรก็ตามนะคะ ในโลกนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าการใช้ clicker การใช้ขนม การอะไรเงี้ย เป็นการฝึกแบบ positive นะคะ ส่วนบางคนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าการฝึกที่พี่ใช้การกระตุกสายจูงนะคะ โดยใช้ choke chain หรือว่าใช้ close leash นะคะ หรือการจิ้มคอ จิ้มตรงสะโพก หรือว่าการเตือนโดยการไม่ใช้ขนม ไม่ใช้เทคนิคแบบนั้นนะคะ เป็น negative ทุกคนเนี่ยคิดอย่างนั้น แต่พี่ขอถามคำถามทุกคนว่า ใครกันหรอที่เป็นคนบัญญัติสิ่งพวกนี้ขึ้นมานะคะ ก็คงไม่ใช่คนไทยเองถูกไหมคะ คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตให้ทุกเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ลบ เรื่องราวที่เป็น negative และ positive ที่ทุกคนรู้มาก่อนทำใจให้เป็นกลางก่อนนะคะ คือพี่ก็รู้แหละว่าทุกคนเนี่ยเลี้ยงหมาแบบเรารักหมาทุกคนแหละ ไม่มีใครหรอกที่มันไม่รักหมานะแล้วมันมาเลี้ยงหมานะ แต่ว่าเราอะรักหมาแล้วก็เลี้ยงหมา ในแนวทางของตัวเอง เลี้ยงแบบคนละแบบ พี่อยากจะพูดถึงตัวพี่เองก่อน ก็คือ พี่เลี้ยงหมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ตอนที่เด็กๆอยู่เนี่ย ประมาณแบบ 4-5 ขวบ 2-3 ขวบพี่ก็ใกล้ชิดกับหมาแล้วแต่แม่งไม่มีหมา 4-5 ขวบก็เริ่มไปเล่นกับหมาข้างบ้านเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่เด็กพี่ก็ไม่เคยโดนหมากัดเลยนะคะ จนมาได้ฝึกหมานี่แหละถึงได้โดนหมากัดนะคะ ตอนเด็กๆพี่ก็โลกสวยไง ก็นึกว่าเอ้ยหมาเนี่ยไม่มีทางกัดเราหรอก หมามันรักเรา แสดงว่าเราต้องเป็นหมาแน่ๆเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยโดเรมอนมันดังมากใช่ไหมมันก็จะมีวุ้นแปลภาษา พี่ก็อยากจะมีวุ้นแปลภาษานั้นเพื่อที่จะเข้าใจความเป็นหมานะคะ พี่อยากคุยกับหมารู้เรื่อง พอพี่มีโอกาสได้เลี้ยงเนี่ยพี่ก็เข้าไปนอนอยู่ในกรงหมาในห้องหมา ไปหวีขนไปนั่งจ้องหน้ามัน ดูว่ามันแบบ กระดิกตรงนี้แปลว่าอะไรทำปากอย่างนี้แปลว่าอะไรมันมองบนมันมองล่างมันมองเหล่มันแปลว่าอะไรคือเราอยากจะรู้ความรู้สึกของมันเราก็เลยอยากจะมีวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะและด้วยความสัตย์จริงอันนึงคือ พี่เคยอยากเป็นหมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็เลยมาเข้าใจตัวเองในวันนี้ว่าพี่รักหมา ในความเป็นตัวตนของหมาพี่ถึงอยากเป็นหมา เพราะว่าพี่รู้สึกว่าหมามันมีอะไรที่แบบ น่าค้นหาแล้วก็มันเป็นธรรมชาติเดียวในโลกเลยที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ยมันสื่อสารกับมนุษย์ได้ โดยที่มันไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคค่ะ มันไม่จำเป็นต้อง พูดภาษาคน แล้วมันก็สื่อสารกับเราด้วยความรู้สึกจริงๆอ่ะ คือ มันเหมือนพี่กำลังเปิดหนังสือจิตวิทยาเล่มหนึ่ง อันนี้พี่อาจจะเวอร์ไปหน่อยนะแต่ว่าพี่รู้สึกงั้นจริงๆอ่ะพี่ก็ คนที่ไม่รู้จักพี่มาดูอาจจะหมั่นไส้นะว่าอีนี่มึงบ้าเหรอวะแต่ว่าพี่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆกับหมานะ ทีนี้ เราก็ต้องมาดูว่า mindset ของเราเนี่ยนะคะ พอ mindset เราเป็นแบบนั้น เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากเป็นหมาว่ะเราอยากเข้าใจหมาว่ะเราไม่ได้ต้องการเลยให้หมามาเข้าใจโลกของมนุษย์มันเข้าใจโลกของเราที่เราต้องแบบตื่นแต่เช้าตี 5แต่งตัวไปโรงเรียน ต้องทำตามสเกจที่แบบคุณพ่อคุณแม่เราสั่ง ต้องเรียนอันนี้อันนั้นเสร็จมีคนไปรับกลับบ้านกินข้าวเย็นทำการบ้านดึดดึดดึด ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่มันน่าเบื่อมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราอยากรู้จังเลยเนาะโลกของสัตว์เป็นยังไงจนพอโตมาได้สักพักนึงเมื่อก่อนบ้านพี่เนี่ยทำเช่าวิดีโอนะคะคือทำเกี่ยวกับวิดีโอนี่แหละ แล้วพี่ก็มีโอกาสได้ดูหนังสารคดีเยอะมากดูการ์ตูนคือมีโอกาสได้ดูก่อนใครๆเลยทุกคนน่าจะอิจฉาพี่ <laughs> พี่ได้ดูหนังชุดฮ่องกงก่อนคนอื่น แล้วก็พอเราดูเยอะๆเข้าเนี่ย เราก็รู้สึกว่าว่ะ สัตว์ในโลกเนี้ยที่น่าสนใจมันไม่ได้มีแค่หมา มันก็มีทั้งแบบสัตว์ป่ามีเสือสิงห์กระทิงแรดเนาะมียีราฟมีการไล่ล่าของหมาป่าที่กำลังล่าเหยื่อหรือว่าสิงโตกับเสือเนี่ย สู้กันเองในฝูงอะไรเงี้ยคือเราว่าเรื่องราวพวกเนี้ย มันน่าสนใจนะเรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจแล้วมันก็ เป็นสิ่งที่ เราดูไม่จบดูไม่จบ จนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยป้าป๋ามาหมี่เขาเนี่ยก็พาขออนุญาตเรียกป้าป๋ามาหมี่นะป้าป๋ามาหมี่เขาพาพี่ไปสวนสัตว์ พี่เป็นคนที่ชอบเป็นเด็กคนหนึ่งจนถึงปัจจุบันนะพี่ชอบไปสวนสัตว์มากๆ แล้วพี่ก็ใช้เวลาอยู่กับสวนสัตว์นานมากๆแต่มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่พี่แบบค่อนข้างจะเบื่อก็คือปลาเพราะว่า พ่อเลี้ยงปลาตั้งแต่พี่ เปิดตามาพี่ก็เห็นปลา พี่ก็จะเป็นคนเบื่อปลานะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ว่ายไปว่ายมาก็จบแต่ว่าพี่ชอบปลาทะเลนะไม่ได้ชอบปลาน้ำจืดทีนี้สิ่งที่เราจะมาเข้าเรื่องมาพูดเนี่ยนะก็คือ แนวทางการฝึกของแต่ละคนเนี่ย มันก็หลากหลายสไตล์แล้วแต่คนว่าเราจะชอบแบบไหน บางคนก็ชอบแนวพี่ บางคนก็ไม่ชอบ บอกว่าเฮ้ยนี่แม่ง negative ว่ะ ไปกระตุกคอมัน ไปหนู่นไปนี่มัน ทีนี้เมื่อกี้พี่พูดกลับไปว่าพี่เนี่ยอยากเป็นหมา พี่อยากเข้าใจหมา พี่เห็นแม่หมาเนี่ยงับคอลูกหมาเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่มันแบบคลอดออกมาไม่นาน แล้วมันก็ พี่บ้านพี่เคยทำฟาร์มหมาด้วยนะ พอมันคลอดออกมาเสร็จ เราก็ไปช่วยจัดเรียงแบบหมามันเยอะไง แม่หมาเขาก็จะงับไอ้ตัวที่มาแย่งนิสัยไม่ดีมาปีนแย่งชาวบ้าน ก็จะมางับคอลูกมันแล้วก็เกี่ยวออกไปเกี่ยวออกไป <laughs> แล้วก็ไปจัดระเบียบจัดระเบียบ เราก็นั่งดูด้วยความแบบ Amazing เนาะว่าแบบ เฮ้ยแม่มันแบบ แม่มันจัดการทุกอย่างแบบแม่หมามันสามารถจัดการ ระเบียบวินัยอ่ะของลูกๆมันอ่ะ ได้ดีมากๆ พี่นั่งจ้อง ว่าหมาลูกหมาตัวหนึ่งเนี่ยมันกำลังอึอยู่ พออึนี่ขอแบบพูดตรงแบบเล่าเลยนะ อึมันก็ค่อยๆไหลออกมาไหลออกมาเสร็จแม่มันนะยังไม่ทันรอให้ลูกมันไหลออกมาจนสุดนะ แม่มันก็ไปเลีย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 ตอนนั้นพี่คิดในใจว่าอะไรวะ ความเห็นของพี่ทำไมไม่รอให้ลูกอึเสร็จก่อนวะ คือไปเลียทำไมรบกวนมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรานั่งสังเกตไปเรื่อยๆอ๋อ หนึ่งมันเลียทำความสะอาดแน่นอนแล้วมันก็กินเข้าไปเลยนะแม่มันกินอึเข้าไปเลย สองก็คือมันต้องการที่ให้น้ำลายเนี่ยไปโดน รูก้นของลูกหมาเขาอะเพื่อให้ลูกมันอึง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาที่ลูกมันอึมันจะมีการขมิบก้นใช่ไหม พี่สังเกตขนาดนั้นอะ มันก็เลียปุ๊บลูกมันจะขมิบมากขึ้นทำให้มันอึออกมาได้นิ่มแล้วก็ง่ายขึ้น ลูกหมาบางตัวอึไม่ออกไงมันก็จะมีงอแง แม่มันก็เข้าไปเลีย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 พี่ก็นั่งมองพอมันเลียปุ๊บที่พี่เข้าใจเพราะว่ามันบางตัวมันก็ไม่ได้อึง่ายไง พอมัน อึไม่ออกเนี่ยแม่มันไปเลียปุ๊บ รูก้นลูกมันก็จะขมิบขมิบขมิบมันก็เกิดการทำงานเกิดขึ้นแล้วแม่มันก็ สักพักหนึ่งแม่มันก็หยุดเลีย อึลูกมันก็ไหลออกมา <laughs> แบบว่าเอ้ย Amazing มากเลยอะ เชื่อไหมว่าพี่เอาวิธีนี้ไปบอกเพื่อนเพื่อนที่เป็นมนุษย์นะเป็นคนเนี่ย <laughs> เพื่อนที่เป็นมนุษย์ คือเพื่อนพี่เนี่ย เขาเพิ่งคลอดลูกใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็มาคุยกับเราว่าเฮ้ยลูกเขาแบบ อึไม่ออกเลยว่ะหมอเนี่ย ไม่ให้กินน้ำเปล่าเลย ทำไมหมอสมัยนี้ไม่ให้กินน้ำพี่ก็งงเหมือนกันนะสมัยก่อนพี่ก็กินน้ำกินน้ำส้มกินกล้วยแต่สมัยนี้เขาให้กินแต่นมแม่ทีนี้พอกินแต่นมแม่เนี่ยมันก็มีอึแข็งมีแบบถ่ายยากอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบเอาเรื่องราวของหมาเนี่ยไปแชร์ให้เขาฟังนะว่าแบบพี่เห็นแม่หมาทำแบบนี้มันก็เลยบอกเอ้ยจะบ้าไงจะให้มันไปเลียก้นลูกเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ แกก็ใช้นี่สิเอาสำลีนุ่มๆอ่ะไปชุบน้ำให้เปียกๆเลย แล้วก็ไปทำเหมือนจำลองสถานการณ์เหมือนแบบเป็นลิ้นนะแล้วก็แบบไปทำอย่างเงี้ยที่ก้นลูกทำเบาๆอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่าลูกเขาอึออก เพราะว่า รูก้นมันเกิดการขมิบขมิบ แล้วเขาก็โทรมาบอกเราว่าวิธีนี้ใช้ได้ผล เพราะว่าก่อนที่พี่จะคุยเขาแบบเนี้ย คือพี่ได้ไปทำอย่างนี้กับหมาแก่พี่ตัวหนึ่งที่เขาแบบเป็นอัมพาตแล้วก็ อึลำบากมาก เราก็ใช้วิธีเนี้ย เอาสำลีนี่แหละ ไปทำเลียนแบบแม่หมา แล้ว บีเกิลตัวนั้นนะชื่อเบคอนนะคะ มันก็อึได้ แล้วก็บวกกับการที่ให้พี่ให้กินโยเกิร์ตด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันก็อึได้โดยที่แบบสุดท้ายมันก็ขึ้นมาวิ่งได้ ถ้าตอนนั้นเนี่ย เราไม่ทำให้มันอึคิดดูดิ แล้วมันเดินไม่ได้ แล้วมันก็ถ่ายยาก มันก็จะเกิดของเสียในร่างกาย มันจะหมอบอกว่ามันอาจจะมีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่มีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อน มันก็แข็งแรง พอมันแข็งแรงแล้วก็กายภาพบำบัด มันก็ลุกขึ้นมาวิ่งได้เหมือนกับเราได้ชุบชีวิตใหม่ของหมาขึ้นมา มันก็คือเป็นเรื่อง Amazing ในเป็นประสบการณ์ชีวิตพี่ พี่ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า พี่รู้สึกว่าการเลียนแบบชีวิตของสัตว์ ในตัวตน คือเราชอบที่ตัวตนของหมา เราอยากเป็นหมา เราชอบตัวตนหมา เราไม่ได้อยากให้หมามาเข้าใจเรา เราไม่อยากให้หมามาใช้ชีวิตเหมือนเรา เพราะเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบมนุษย์แบบพวกเราเนี่ย เฮ้ยมันวุ่นวายจังเลย มันจะต้องแบบ การเป็นการมีชีวิตในบนโลกเนี้ยมันยากใช่ไหมเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะ เข้าใจสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่แบบคุณรักนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตอะเป็นต้นไม้อะ เป็นอะไรก็ตามเนี่ย เราเนี่ยจะต้องเข้าใจนะ เข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นอะไร แล้วก็เข้าใจตัวตนในสิ่งที่คุณรัก อันนี้พูดง่ายๆนะคะ ก็คือคุณรักอะไร คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่คุณรักเนี่ย มันเป็นอะไร ไม่ใช่ว่าให้สิ่งที่คุณรักมาเข้าใจตัวเรา ไม่ใช่นะ เพราะว่าเราไปรักเขา ไม่ใช่เขามารักเรา ถูกไหม เราอยากจะเข้าใจเขา เราก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ แล้วเราก็ต้อง เรียนรู้วิถีชีวิตของเขาก่อน เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้วิถีชีวิต เพราะว่าเรารักเขา พอเกิดความรักขึ้น เราจะเกิดความเคารพซึ่งกันและกัน พี่เคารพหมานะ ทุกวันนี้พี่เป็นคนคนหนึ่งที่เคารพชีวิตของหมาชีวิตของสัตว์ เพราะพี่รู้สึกว่า ชีวิตของพวกเขาเนี่ย มันมีกฎของธรรมชาติควบคุมอยู่ ถ้าเราเข้าใจกฎของธรรมชาติข้อนี้เนี่ย เราก็จะสามารถดูแลพวกเขาเนี่ย แล้วให้อยู่กับเราได้อย่างมีความสุขอะมันแบบมันสันติอะ ทำแล้วพี่คือเพื่อนๆก็จะงงว่าเฮ้ยแล้วพี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวข้อ positive negative วะ มันเกี่ยวจริงๆมันเกี่ยวจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีแนวคิดว่าหมาจะต้องมาเข้าใจเราเนี่ย เมื่อกี้พี่บอกให้ลบนะ ลบทิ้งไปเลยนะว่าไอ้ความรู้ที่ได้ negative มาหรือ positive ที่เรารู้มาให้ลบทิ้งไปก่อนค่อยมาฟังนะ พี่รู้สึกว่าการใช้ทริค เช่นการให้ขนมอ่ะถ้ามันไม่อึเอ้ยรีบให้ขนมเร็ว เอ้ยถ้าเกิดว่ามันไม่กระชากเราเฮ้ยให้มันมาสนใจขนมแทนที่มันจะกระชากเราแทนที่มันจะไปสนใจรอตไวเลอร์ละข้างบ้านอะไรเงี้ย แล้วพอมันทำปุ๊บเราก็ให้ขนมมัน มันหวัดดีปุ๊บเราให้ขนมมัน มันขอมือข้างนี้ข้างซ้ายข้างขวาเราก็ให้ขนมมัน ไม่ต่างอะไรกับการที่ พี่ไปนั่งดู ปาโลมาโชว์ พี่ไปดู สวนสัตว์ที่เขาโชว์แบบ ความสามารถพิเศษของสัตว์ จริงๆอันนี้พี่พูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะแบบบางคนมาฟังอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่ดูหมาที่จะต้องทำตามคำสั่งโดยการใช้ขนมตลอดเวลาเนี่ยไม่ต่างอะไรกับพี่ไปนั่งดูสวนสัตว์ แล้วพี่เป็นคนคนหนึ่งที่พี่ไม่ได้เลี้ยงหมาแบบนั้นพี่เลี้ยงหมาแบบเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอะ แต่เราไม่ได้ว่า เพื่อนๆที่มาดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ย พี่ว่าผมหรือเปล่าผมก็ฝึกอย่างนั้นแหละแต่ผมก็เห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต อันเนี้ยคือไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจในเหมือนกับว่า ทุกคนอาจจะไปดูในเน็ตมาแล้วก็เข้าใจตามคนที่เราชอบ แต่เราลืมนึกไปมากกว่าว่า ความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจสิ่งมีชีวิตใกล้ๆตัวเราที่เรียกว่าสุนัขเนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขนม เราลืมไปแล้วเราก็ไปทำตามกัน อันนี้มันเป็นเรื่องของการทำตามกันมากกว่า เรากำลังพูดถึงแนววิธีการที่เราไม่ชอบแต่ว่าตัวพี่เนี่ยชอบที่จะให้มันทำตาม ทำด้วยหัวใจอะคือทำด้วยจิตใจของมันจริงๆแล้วให้มันยอมรับเราจริงๆด้วยจิตใจถ้าเกิดว่ามันยอมรับเราด้วยจิตใจหรือว่าหัวใจของมันเนี่ยมันก็จะสั่งสมองมันก็จะถูกสั่งออกมาให้เกรงใจเราเคารพเรา และก็ อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อะไรเงี้ยเคยเห็นหลายๆบ้านมาที่แบบเลี้ยงหมาแบบไม่ต้องมาฝึกอะ ในวัดง่ายๆในวัดมันมีหมาจรเยอะแยะเลยทำไมหลวงพ่อเขาไม่ต้องเอาหมามาฝึกอะทำไมหมาเขาอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะเขาใช้หัวตรงเนี้ย เขาใช้ตรงนี้แหละในการสื่อสารกับมันเพราะว่าสิ่งมีชีวิต หมานี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุดนะและมันสามารถที่จะเข้าใจภาษามนุษย์หรือประโยคของมนุษย์ได้มากมายที่พี่เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ลองไปหาดูนะคะคือหมาเนี่ยมันเข้าใจภาษามนุษย์แบบ เป็นพันประโยคอะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาขนมมาล่ออะค่ะ เพราะฉะนั้นในความหมายของ positive ของพี่เนี่ยคือ การฝึกโดยความเข้าใจ อันนี้คือสิ่งที่พี่บัญญัติขึ้นมาเองนะพี่ไม่ได้แบบว่า ไปดู คนนั้นคนนี้แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ positive อันนี้ negative เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินคนอื่นแบบนั้นแต่เราไม่มองว่ามันเป็น positive หรือ negative แต่มองว่าเราชอบกับไม่ชอบละกันพี่ไม่ชอบการฝึกโดยการใช้ขนม พี่รู้สึกว่ามัน ไม่ได้เชื่อฟังเราจากใจแต่เราไม่ได้รู้สึกว่า negative เอาอย่างนี้เข้าใจเนาะ เราไม่รู้สึกว่าวิธีนั้น negative หรือ positive แต่เราแค่รู้สึกว่าทำไมต้องใช้ขนมมาในเมื่อมันก็สื่อสารกับเราด้วยหัวใจได้อะด้วยแบบ ด้วยจิตด้วยพลังงานของเราได้ไม่เห็นจำเป็นเลย หรือว่าเราไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ clicker แบบกึกกึก ถ้าเราลืมเอาอุปกรณ์ออกจากบ้าน <laughs> เราก็สั่งหมาไม่ได้เลยนะมันเป็นอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงคือหมามันควรจะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมนุษย์เหมือนกัน มันเราเรียนเราอะรู้จักมัน เข้าใจชีวิตมันแล้วเราก็ฝึกมัน สิ่งนั้นมันก็จะปลูกฝังให้มันเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกเรา เหมือนกันมันก็เหมือนมันเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย เอางี้ ความรัก ในแบบของคุณจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้แต่ในแบบของพี่คือ การฝึก ที่พี่รู้สึกว่า มันถูกต้องสำหรับชีวิตพี่และเหมาะสมกับตัวเรานะ ก็คือการที่เราได้เข้าใจสิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นและเราก็ จำลองสถานการณ์ การฝึกแบบนั้นมาแม่หมางับลูกหมาด้วยการลงโทษ พี่ก็คงไม่เอาปากไปกัดหมาแต่พี่ก็ใช้มือแทนที่จะไป งับมันแทนแล้วก็ พอเราทำได้เมื่อก่อนพี่เลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรพี่ก็เอามือเนี่ย ไปดึงหนังคอมันแล้วก็หิ้วไปแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามัน work ไงเวลามันทะเลาะกันหรือว่าหมาก็เหมือนกัน แล้วพอเรามาเจอสายจูงที่ มันก็เป็นสายกระตุกอะ เมื่อก่อนเราก็มีลูกน้องเป็นทหารเป็นอะไรแบบนั้นอะเขาใช้กระตุกเอาอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็รู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งปลอกคอหนามที่เราไม่เคยใช้เลยที่เราเห็นคนเขาใช้กันอะ ความรู้สึกพี่ว่ามันโหดไปนะ แล้วพอเราได้มาทดลองกับตัวเองพี่จะทดลองกับตัวเองเลยเฮ้ยเจ็บเปล่าอย่างนี้อย่างนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เจ็บเราจะไม่ใช้ กระตุกแรงเบาแค่นี้ มันพอมันโอเคแล้วกับสิ่งที่มันทำผิดก็คือจบ เหมือนเราไปเล่นรถบัมป์ก็เหมือนกันถ้าเรากระแทกแรงเราใช้แรงทั้งตัวในการกระแทกมันก็จะเจ็บแต่ถ้าเรากระแทกเบาๆ มันก็รู้สึก และมันก็สนุกเหมือนกัน มันก็อยู่ที่ว่าการใช้แรงของเราจะมากแค่ไหนหรือว่าเราอยากจะแกล้งเพื่อน จริงๆหรือเราแกล้งเล่นๆอันนั้นนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ เป็นผลออกมานะคะว่า ผลที่ได้รับเนี่ยก็คือความรู้สึกต้นของเรานี่แหละมันถึงจะออกมาเป็นผลที่ได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าเนี่ย การที่เราจะอยู่ร่วมกับ สัตว์ที่เรารักเนี่ยนะเราก็ต้องเข้าใจมันเข้าใจถึงจิตใจของมันก่อนนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทริคอะไรเลย ในโลกนี้นะในการฝึกสุนัขนะคะ เราใช้ ใจของเราในการฝึก พี่ว่าดีที่สุดค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่พูดไปแล้วเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถาม เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ดีกว่านะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้มีการคอมเมนต์ที่แบบมันหยาบคายเพราะว่ามันเป็นก็อันนี้ก็คือความเห็นพี่ไง พี่คิดอย่างนี้ พวกเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่เราก็คุยกันอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องสุนัขเนี่ยพี่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับทุกคนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
With honey and tangerine.